สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับ ตอนนี้เราจะทำ คั่วแฮ่มไก่นะครับนี่เชฟใหญ่ของเราครับผมจาก ห้วยฮากไม้ใต้ครับผมเชฟชัยนะครับนี่ ตอนนี้กำลังก่อฟืนกันนะครับ
ไฟ
ก่อไฟนะครับผมเราจะเน้นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับนี่เตาถ่านนะครับนี่ ตรงนี้นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะบ้านๆนะครับนี่ตอนนี้เรามี พ่อครัวแม่ครัวหลายคนเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มีทอดไส้กรอกด้วยนะครับ วันนี้เรามีหลายเมนูนะครับ แต่เมนูพิเศษของเราอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นคั่วแฮ่มไก่ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ติดตามกันดูนะครับผม นี่ตอนนี้จุดไฟอยู่ครับผม เชฟใหญ่ของเราจุดไฟอยู่นะครับ จะติดไม่ติดไม่รู้นะครับนี่
ลุ้นลุ้นเอาลุ้นเอา
ลุ้นเอานะครับ ผมกลัวว่าจะไม่ได้กินนะครับวันนี้ แต่ฝีมืออยู่แล้วครับผม นี่ต้องรอสักแป๊บนึงนะครับ เราติดตามกันยาวๆไปเลยนะครับผมตอนนี้ ทอดไส้กรอกนะครับไส้กรอก กับ อากาศ เย็นๆนะครับ เข้ากันมาก กำลังเอาไส้ไก่ออกนะครับนี่ เราจะทำคั่วแฮ่มไก่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ตอนนี้เอาไส้ไก่ก่อนนะครับ เราวันนี้มีพ่อครัวหลายคนนะครับนี่ พ่อครัวแม่ครัวเรากับอุปกรณ์นะครับนี่อุปกรณ์
นางเอกมาด้วยโอ้โห
นะครับผม
นางเอกกำลังมาแล้ว
ตอนนี้จ่าบอกว่าจ่า
นางเอกกำลังมาแล้ว
จ่าไว้ครับนักนักเอกจากที่ไหนครับผม
จากหลานผมเองครับ
อ๋อหลานนะครับจากฮากไม้ใต้นะครับมีนางเอกมาด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทักทายนางเอกสักหน่อยนะฮะ
ครับ
วันนี้ผู้บ่าวผู้บ่าวที่ไหนครับนี่
ผู้บ่าวห้างไม้
วันนี้ก็
ฮะ
นี่นะครับ
นี่ครับ
ทักทายกันหน่อยครับผมสวัสดีตอนเย็นนะครับ Good evening everybody Welcome to ฮากไม้ใต้ Homestay
นี่ครับนางเอกหลาน
อันนี้คือหลานจ่าไม้นะครับวันนี้มา
ชื่ออะไรนะ
น้องเซลค่ะ
ฮะ
น้องซิลนะครับ
น้องเซลค่ะ
น้องเซลอันนี้
เซลนะ อืมเซลอันนี้น้องอะไร
นี่
น้องไมค์ค่ะ
น้องเมย์สุดเมย์เปล่าไม่ใช่นะ
น้องเมยนะ นี่
น่าจะ
นั่นน้องอะไร
มะพร้าว
อะไรนะ
มะพร้าว
น้องมะพร้าวนะครับวันนี้เรามากันสามคนนะครับสามสาวของเรานะครับฮากไม้ใต้
มะพร้าวอ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จุดไฟกันนะครับ
ที่มาใต้โฮม โฮมสเตย์
นี่ ยังไม่ติดเลยครับผมนี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไฟจะติดนะครับนี่
ลมมันแรงมากครับ
อันนี้ที่
เหมือนจะติดแล้วนะครับนี่ โอ้
เขียวเราตายแล้ว
ผมว่าน่าจะติดนะครับ โอเครอแป๊บนึงนะครับทุกคน
การปวดเลย
ครับบ้านๆทุกอย่างบ้านๆหมดครับนี่ ตะไคร้เราไม่ล้างนะครับเพราะเราแกะ คือทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดนะครับ
วีวี
นี่กำลังเตรียมตะไคร้เตรียมเตรียมเครื่องปรุงนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ นี่ครับตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับเมื่อกี้ลุ้นกันแบบโอ้โห หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ตอนนี้ติดแล้วครับ พร้อมที่จะทำกับข้าว เอาดูข้างในครับผม มีใครบ้างครับข้างใน เอาครับเอาพี่เกดทอด ไส้กรอกอยู่นะครับนี่ โอ้โหนี่สาวงามของอบตนะครับ แล้วก็พี่เอนะครับนี่ ตอนนี้ไส้กรอกเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับโอ้เยอะเลย นะครับ มีน้องๆจากบ้านห้วยฮากไม้ใต้นะครับผม นี่นะครับ มีซอย
อะไรอย่างเหรอ
ซอยจะเสร็จแล้วนะครับนี่
กะปิมีไหม
นี่นะครับ
มันบ้านพี่เสียแล้วพี่เสียเหมาหมดวันนั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็สับไก่กันนะครับทุกคน
น้องนั้นไม่มาเหรอน้องอะไรมัน
อันนี้จะเป็นไก่บ้านนะครับเนื้อจะแน่นๆนะครับ
นายกแต้นอ่ะ
มาเอานี่แหละครับ
ไก่บ้านนะครับ
ถ้าชวนมาครับ
เรามีไก่อยู่สามตัวนะครับ ตอนนี้ก็
ไก่บ้านครับ
เราลองทำ
ไม่เป็นไรเสื้อแดงอยู่แล้ว
ไส้ไก่นะครับ วันนี้เราให้น้องๆจากฮากไม้ใต้นะครับ มาตำน้ำพริกนะครับมี น้องเซลนะครับ น้องเซล
มองกล้องหน่อย
น่ารักมากนี่ ตำน้ำพริกอยู่ เป็นพริกแกงนะครับผมใช่ไม่ใช่ พ่อครัวเป็นพริกแกงของ คั่วแฮ่มไก่นะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม วงนี้ก็ กินอะไรกันครับนี่ ไส้กรอกนะครับ
อร่อย
ตำได้ ละเอียดเร็วมากนะครับนี่ มือตำของเรา แฮมไก่ครับผม เชฟชัยจากฮากไม้ใต้นำตอนนี้ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรครับรู้ว่ามีน้ำมันแล้วกัน
นี่ครับเครื่องแกงนะครับ
อันนี้ใส่เครื่องปรุงนะครับเครื่องแกงที่น้องเซล ตำให้เราเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหไฟลุก แรงมาก นี่นะครับ นี่ตอนนี้เราคั่วกันแล้ว
นั่นเฮียอันดับแรกปีแล้วทอดไปเนาะ
คั่วแฮมไก่
โอ้กลิ่นหอมมากเลย
ห้วยฮากไม้ใต้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์ครับผม นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ แต่เราทำกับข้าวข้างนอกนะครับ ชื่อกระป๋อมเพียงนะ
หมูเลยเลย
นี่นะครับ นี่นี่จะเป็นโรงครัวนะครับผม
นี่ไก่บ้านนะครับ
ตอนนี้ นี่ไก่บ้านนะครับดูดูก่อนครับทุกคนโอ้โหนี่
บ้าน
นี่รสชาติจะหวานนะครับไม่เหมือนไก่ในเมืองนะครับ
ซอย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 
ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ นะครับนี่โอ้ใส่ไปแล้วครับ คั่วไปแล้ว
เออชีวิตพวกกูเดี๋ยว
คือคั่ว เครื่องปรุงแน่นมากนะครับนี่ นี่ก็คั่วกันนะครับ
ทุกคนเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
คั่วแฮ่มไก่บ้าน
น้ำล้างโคกครับ
นี่โคกเราจะล้างนะครับจะใช้ที่ตำเมื่อกี้นะครับก็ ใช้น้ำล้างแล้วก็ ใส่ลงไปอีกรอบนึง เพื่อให้หอมนะครับ เหมือนไฟไม่ติดนะครับชัย ดูไฟก่อนดูไฟก่อน ต้องปรับไฟนิดนึงนะครับให้ไฟแรงขึ้น นะฮะ นี่ไฟเริ่มติดแล้ว ตอนนี้ก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง เพื่อมันเดือดครับผม
ลุง
เราจะใส่เครื่องในต่อนะครับนี่ เพื่อให้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับนี่ดูดูเครื่องในกันครับ ขี้เราเอาออกแล้วนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้เรารอให้เดือดใช่ไหมครับพ่อครัว
ใช่แล้วครับ
รอให้มันเดือดก่อนนะครับทุกคน ต้องปิดฝาไหมครับ
เอาอะไรมาปิดฝา
เนี่ยกำลังหาฝาอยู่นะครับนี่ ฝาไม่รู้ตรงไหนต้องหาครับ ที่ฮักไม้ใต้โฮมสเตย์เรามีทุกอย่างนะครับผมแต่ต้องหาครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหม นะครับ นี่ตอนนี้โอ้ไฟลุกแรงมาก นะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดก่อนนะครับผมนี่
ไป
โอ้โหไฟลุกแรงมากเลยนะครับนี่พ่อครัวไฟแรงหรือเปล่าครับนี่ โอ้โห ลุก นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งเลยนะครับนี่ ดูฝาปิดก่อนครับ
ไม่ balance กันเลย
สมส่วนมาก นี่นะครับ โอเคครับเรารอให้เดือดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตา จะเป็นยังไงครับแต่ว่าตอนนี้ไฟแรงมากนะครับแฮมไก่ของเราตอนนี้ครับผมทุกคนโอ้เดือดแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับนี่แต่ยังสุกไม่ค่อยดีนะครับกลิ่นหอมมากทุกคน
สีสามได้ละ
โอ้โห คือเครื่องปรุงเห็นไหมครับ สุดยอดนะครับนี่โอ้กลิ่นที่ออกมาแบบหอมมากนะครับ ต้องรอให้สุกเดี๋ยวต้องชิมสักหน่อยแล้วครับผมนี่ นะครับ
ปิดหน่อย
จะปิดฝานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะให้น้องเซลของเราไปหุงข้าวนะครับผม
นี่แหละ
นี่ นี่ก็ไปซาวข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้พ่อครัวแม่ครัวกับเราหลายคนนะครับผม เราจะกินกับคั่วแฮ่มไก่นะครับ สำหรับข้าวหุงนะครับ นี่คั่วแฮ่มไก่ของเราไฟแรงมากนะครับนี่ดู เราต้องเช็ดหม้อก่อนนะครับ เรากำลังจะไปหุงข้าวกัน
อันนี้เดิมอันนี้แล้วก็ สองขาเดิม
จะบาโดนอะไรกันอย่างนี้วะ
ยังไม่เล่น
นี่เราจะหุงข้าวตรงโน้นนะฮะ เสียบดิ ใส่เลย
จะมาอะไรไหม
กด โอเค อันนี้หุงข้าวแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ นี่ เราบอกว่าไก่สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องชิมก่อนครับ โอ้โหแบบ สุดยอดเลยนะครับนี่ นี่เชฟของเราชิมแล้ว เป็นไงบ้างครับเชฟ
เยี่ยมครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับแต่ผมแค่กลิ่นนี่ก็กินขาดแล้วนะครับกลิ่นหอมมาก
เดี๋ยว
โอ้โหนี่ข้าวร้อนๆสักจานนะครับนี่
สูตรสูตรพิเศษนะครับเนี่ย
อันนี้สูตรพิเศษของ
ใส่ใบชา
หากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับนี่มีใบชาด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากมากินก็ ที่หากไม้ใต้โฮมสเตย์ได้เลยนะครับ
มีที่เดียวนะครับนี่ใบชานะครับ
มี มีที่เดียวนี่ใบใบชาของเรานะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับผม เหลือแต่ข้าวนะครับตอนนี้รอข้าวให้สุกก่อนแล้วก็เราจะมากินกันนะครับทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่ใบผักชีฝรั่งนะครับนี่ แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับตอนนี้ก็เหลือรอข้าวสุกแล้วเราจะมากินกันนะครับ โอ้โห สุดยอด กลิ่นหอมมาก
จะนั่งที่ตรงไหนเนี่ย
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินกัน
แปลด้วย
นี่คั่วแฮ่มไก่นะครับผม นี่
อะไรนะเลวันมันชอบร้องเพลงนั่นน่ะ
เราจะกินด้วยกันนะครับ
อะไรแซม
ได้มาบีละ
ก็แม่เนี่ย
สองถ้วย
เออ
นี่นะครับ น้องสาวของเรานะน้องเซลของเรา
มันดัง ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงผู้ชายร้องเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับทุกคน
เปิดในห้องตลอดเลยเพลงเนี้ย
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนี่ นี่นะครับ นี่ได้แล้วเดี๋ยวตักข้าวต่อเลยครับผม เรามี เพลงเล่นด้วยนะครับนี่ บรรยากาศยามเย็นที่ห้างไม้ใต้โฮมสเตย์ นี่ข้าว ข้าวร้อนๆนะครับนี่
มาน้องพี่
มียาถูกแล้ว
เราจะมาชิมกันครับทุกคน เดี๋ยวผมให้พี่เอชิมนะครับ
โอ้ย
พี่เอครับ พี่ชิมให้ผมหน่อย
โอ้ยเอาพี่
พี่เอชิมเลยค่ะ
อ่ะ
พี่ไม่กินข้าวเลยไหมเนี่ย เอาพี่พี่พี่ขอจานพี่ขอจานค่ะ
พี่ชิมก่อนต้องชิมก่อน
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะอร่อยมาก
ข้าวไม่กินแล้วข้าวไม่กินแล้ว
ตอนนี้ผมจะมาชิม
แย่อะ
วิละวิละ
คั่วแฮ่มไก่นะครับทุกคน นี่ครับดูดู
บางคำมันก็ไม่ไม่ใกล้เคียงกันนะ
นี่นะครับ นี่
ถ้าเป็นโฟนี่ก็
นี่ครับ เราจะมาชิมกันครับทุกคน มา มาดูครับ
อ๋อลูกลองสมศักดิ์
นี่ อืม อร่อยมาก
อร่อยสุดยอดเลยเนาะ
หอมมาก เดี๋ยวให้น้องเชยชิม
เอาสาวๆชิม
เชยชิม
present หน่อย
present หน่อยครับ
อร่อยมาก
อร่อยมันหอมเครื่องเทศนะ
เอาคำโตๆเลย
อืม
มันหอมเครื่องเทศ
ยีระ
เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก นี่จากเชฟ
อีกะเมาะ
นี่ เชฟคนโน้นนะครับเชฟชัยนะครับผม
บอก texture หน่อยครับว่าอร่อยยังไงครับ
มื้อนี้ต้องขอบคุณ ขอบคุณเชฟชัยนะครับ อร่อยมาก
อร่อยครับ
เนื้อนุ่ม
เรากินคั่วแฮ่มไก่กับ
หอม เครื่องปรุง
บรรยากาศบ้านๆที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับแค่บรรยากาศก็
บรรยากาศก็เหลือกิน ร้อยล้าน
เป็นไงบ้างพี่เอ๋ครับผมบรรยากาศ
สุดยอดครับบรรยากาศ
นะครับ ดีมากๆครับที่นี่ เรามากินกันต่อเลยนะครับทุกคน มา
นะ กินแล้วครับเป็นคน
เอาเมเอาเม
เอาเมเอาเมเม
เขาบอกว่าเฝ้าบ้านให้ยายวันเสียสด
อ๋อ ทีนี้ชาร์จบอลเหรอ